หนึ่งตูมสำพอดีเนาะนี่ได้บ้านเนาะ นี่
วันใส่เอาใส่
ปาดเป็นตาอ่อนสอนคัก เห็ดผึ่งไข่เห็ดผึ่งขาวจ้า ปลาไหลไงจ้า ปาดนี่ เอามาใส่ถุงใส่ปาด สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองแม่น้อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้แม่น้อยกะพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า มาพบกันในวันที่ 18 ตุลาคม 2567 จ้า เมื่อวานเขาก็รอน้ำปลาบาทเนาะตะกองเนาะ
แดงครับผม
ก็มาดูจ้าเห็ดปวก มื้อนี้ก็มาพิกัดได้ตากล้อง
ป่าบ้านหนองจองครับผมตำบลนาคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับผม
จ้าก็เขาป่าบ้านน้องจองคือเก่าจ้า ก็มาลุ้นกันเบิ่งว่าเฮาสิมานบ่มื้อนี้เฮามาสองแผนเฮาเอาตุ่มมาใส่นำเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
แต่ก็สิรอเบิ่งเฮ็ดก่อนจ้ะถ้าบ่มานเฮ็ดจังได๋แม่น้อยก็จะสิพาไปใส่ตุ่มเบิ่งจ้ะพี่น้องแต่มื้อนี้เฮาก็ไปลุ้นนำกันเลยจ้ะว่าเฮาสิโสดสิมานหยังแน่จ้ะไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับผม
ดอกแรกแหกมานจ้าบ่ได้เข้าป่าสองมื้อเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ก่อแดงจ้า ดอกที่สองแล้วก็ตามมาด้วย3 4โอ้ ในมีดใหม่เขาดีแห่งตะเกาะ พู
ลองเม็ดใหม่บ่
นดอกหนึ่งอยู่ทางห่มเดียวกันเลยจ้ะ
ใช่
บรรยากาศให้เบิ่งกัน
แม่นครับผม
บ่แดดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
บ่ มื้อนี้
แต่
ไหลแม่มาเข้าป่าจ้ะ
ว่าฝนจะตกคือพอครับพี่น้อง
แม่จ้ะกลับออกเมื่อก็
ตอนนี้ก็ไปตากข้าวอีก
จะไปตากข้าวอีก อู้ดอกนี่ไปปิ่งป่นเนาะตะเกาะ
แม่นครับผม
จะได้อยู่เด้อพุ่น อู้สามดอกอยู่นี่บานเบิดเลย มันมือมาน่ะบ่เห็นเพิ่นเอ้ย
บ่เห็น
มาตะเกาะ
แต่ว่ามามื้อนี้เห็นอยู่
มาเหมือนเห็นตัว บานปานนี้เนาะ
แม่นครับผม
พุ่นน่ะ แต่ว่ายังแข็งอยู่เด้อจ้ะ
ตอนนี้
สีเพิ่นเป็นแบบนี้เพราะว่าเพิ่นถือแดดเนาะแม่หน่อยวะ
แม่นครับผมปิ้งป่นคือกันพี่น้อง
จ้ะไปปิ่งป่นแกงก็ได้ แกงกระแสบพุ่นทางหลังก็อีกบ้านหนึ่งค่ะ ข้างหลังก็อีกหนึ่งบ้าน
พอแต่ดอกบานเนาะ
ดอกบานก็เอา ยังบานแข็งอยู่เลยนี่เห็นบ่ทองขาวอยู่ ลุ้นกันอีกจ้า
ครับผม
เพิ่นออกไปวังหันเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> ลงเรือดอกนี้ โอ้ยจิพอได้อ้อบ่เนาะมื้อนี้ กอเฮานี่ กำลังโผล่
สองดอกเนาะ
จ้า มันติละฝุ่นค้า อีกสองจ้า สำพอดีเนาะแต่ก็
แม่นครับผม
ท้องคำได้ดอกนี่ พาเครื่อง ดอกนี้หลอกสายตาแห้งเกือบบ่เห็นเพิ่น
ที่ดินคือคนเนาะ
จ้ะฝนตก หนึ่งตูมสวยๆจ้า วันนี้ก็คือสิบ่วิใส่ตุ่มคือเก่าแต่ก็
แม่นครับผม
นี่ได้บานเนาะ ยังบานงามอยู่จ้ะ สีส้มด้วยนี่ตะกล่องบ่แม่นสีแดงแล้วก็บ่แม่นสีเหลือง
แม่นครับผม
บ่เห็นพี่น้องเพิ่นบ่เห็น
หวานเนาะแม่น้อย
จ้ะ <laughs> เทิงหนึ่ง ปาดเป็นตาอ่อนซ้อนคัก มีดอกเดียวละตะก้อง
เนาะแม่น้อย
ถ้าได้สองดอกนี้พ่อแกงเลยได้ดีดอกใหญ่ปานนี้
มาเฮ็ดกอเขาก็ได้แน่อยู่เนาะ
แม่นจ้า เห็ดผึ่งไข่เห็ดผึ่งขาวจ้า ดอกเดียวคือกัน ขาลายจ้า มื้อนี้เห็นสามผึ่งเนาะ
แม่นครับผม
ผึ่งดำผึ่งไข่ขาลายคุณดอกนึงตะก้อง ก็มืด
คือมันคือขึมจังมัน
มืดลงมืดลง
เข้าตาก3มื้อแล้วพี่น้องท่านแห้งอยู่
จ้ะมันบ่แดดเนาะ
แม่นครับผม ครับพี่น้อง มาสิมาใส่ตุ่ม
จอดรถก็แนมเห็นเลยนะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
ห้องนี้
เห็ดกอแดงแล้วครึ่งหนึ่ง
นี่เหลือใหญ่อยู่ นี่
วันใส่เอาใส่ตุ่มแล้วเนาะ
แม่นจ้าใส่ตุ่มมาเทื่อมันพอได้มก
น้ำ ตัวน้ำคือไหลแห้งเลย นะครับพี่น้อง ไอ้สิพายางเบิ่งเห็ดกอสักก่อนนะไม่หน่อยเนาะ
จ้า มีดอกสองดอกสามอยู่ตะกล่องห่มนี่ดอกสี่ก็มีอยู่
พี่เนาะ
เนียนมาก อยู่อันออกใหม่ โอ้ย โอ้ตะเกาะ ใหม่อันนี้เพิ่น
ไม่หนีป่ะ
แม่นจ้ะโอ้จะเพิ่นเกิดมาจากไหนเนาะ
ค่อยๆได้ไหมหน่อย มันมามันก็ที่สุดสำนีแล้วแนวติดใหม่เนาะโอ้
น่านเห็นบ่
ได้แต่ดอก
<laughs> จ้ะแต่ดอกก็เอา เกิดที่นี่อันนี้เลยหางใหม่
ขออีกเลยครับพี่น้อง
มาแม่ตะกล่องมาแม่มาแม่ บ้านเพ้อเวอร์เลย
ดอกไง
โอ้ยก่อนสิใส่ตุ่มพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ให้มานี่ตัวนี่โฮมนี่หลายดอกอยู่เนาะ นี่ดอกที่หาเนาะ
แม่ครับผม แม่ครับผมห้องนี้เนาะ
แม่นจ้ะโฮมนี่
เห็ดเท่ากับ เต็มตาหน่อยแล้วพี่น้อง
เต็มตาหน่อยแล้วจ้า
เตือเพิ่นอยากจะมีดอกบานน้ำเนาะ
แม่นตานี่ตาใหญ่ไม่หน่อยเอามาใส่ปลาจ้ะ โบ้ยใส่ปลาก็นะว่าได้ใส่
ครับพี่น้องวันที่นี้จะพาพี่น้องไปใส่ตุ่มครับพี่น้อง
จ้ะ
มา
กำลังว่าสิย่างไปใส่ตุ่ม
<laughs> พออีกแล้ว
<laughs> น้ำแห้ง 6ดอกแล้วเฮ้ยนี่ดอกที่7เด้อตะกล่อง นี่อีก
ว่าจะไปใส่ตุ่มมาได้แห้งพอเนาะ
8จ้า8เดี๋ยวตาอีกดอกหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม ก็จะเป็นน้องน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ8จะเป็นเก้า ง่วย
มันมีมันสิบ่มีดอกที่10บ่
เก้าดอกโอ้ยมี 10อยู่เด้อตะกล่อง
เดี๋ยวหาดอกที่10 อีกก่อนสั่น
จ้ะ
เข้าไปใส่ตุ่มครับพี่น้อง
ได้ดอกที่10อีหลี
พออยู่เนาะ
พออยู่จ้า ถือแมงเจาะแน่ นั่นมีมันปลูกด้วย
มันปูเนาะ เห็ดดอกอื้อเนาะไม่น่อย
แม่นจ้ะ พี่ ดอกนึง อุ้ยดอกนี้ขึ้นล่าแต่ก็
ขึ้นแล้วครับพี่น้อง
มีดอกหนึ่งจ้ะ ใส่ตุ่มเด้อจ้าบานนี่ ทำการใส่ตุ่ม แต่ก่อนคือบ่เอาตัว6
วันนี้
2ใส่ มื้อนี้มุงเอามา เก่าหลังเนาะแต่ก่อนเนาะ
แม่นครับผม
บ่แม่นยิบมา10แต่ว่า <laughs> ได้เก่าจ้ะพี่หน่อยเป็นคน นับเองอ่ะ
แม่นเฮ็ดเฮียน้ำสัตว์
<laughs> มุงก็สิขาดแน่เพราะว่าเป็นมุงเก่าเอามุงเก่ามาทดสอบเบิ่งก่อนจ้ะ มุงใหม่บ่ทันได้เอามาลงน้ำจ้ะ ใส่ไว้นี้อีกจ้ะ
ป่ามีได้พี่น้อง
ปลาบ่ อ่ะคือบ่เอาไอ้6 2ใส่12มื้อหน่อยว่า บ่ทันบ่อยากเข้าปานใดเนาะตะกองเนาะตามที่เฮาใส่มานี่จ้ะ
แม่นครับผม
จะเป็น6 2ที่เขาดีกว่าเด้อจ้ะ หรือว่าแล้วแต่หม่องหรือว่าแล้วแต่เหยื่อบ่
ใส่แล้วมันใส่อัพใส่นี่ ขึ้นดีปะ
<laughs> ทิ่มเลย
เอาเดี๋ยว
ตรงนี้น้ำยังอยากหลายจ้ะ ตุ่มนี่พัดเลย พัดปะตะกอง
พัด
เอาทิ่มไว้ขอเอาเพิ่นที่ไหนนี่ ยังใส่หวังน้ำนิ่งๆแน่จ้ะ ของเพิ่นยางไปใส่อีกหมองหนึงเด้อจ้ะเดี๋ยวหน่อยมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง น้ำยังหลายอยู่จ้ะ บรรยากาศมื้อนี้มืดครึ้มจ้ะ บ่มีแดดเลย ลุ้นนำกันเบิ่งเด้อจ้ะว่าแม่น้อยสิโศกสิมานบ่มาใส่ตุ่มแต่ว่าเฮ็ดนั่นกับมานพอได้แกงแล้วจ้ะ ฝั่งซ้ายก็แม่นป่าเห็ดเด้อจ้ะฝั่งขวาก็แม่นป่าเห็ด ส่วน หม่องน้ำไหลนี่ก็ ใส่มุ้งจ้ะเพิ่นเป็นห้องจ้ะเป็นลำห้อง สามารถหาเห็ดได้ทั้งสองฝั่งอยู่จ้ะบัดยามเห็ดออกพี่น้องเพิ่นก็มาหาเพิ่นก็มานขนาดจ้ะ ยามเห็ดเบิดเฮาก็ลองหา ลงห้วยลงห้องใส่ ตุ่มใส่มุ้งเบิ่งจ้ะสิโศกสิมัน พอได้กินบ่เนาะจ้ะผลตะกล่อง อยู่ผลจ้ะพี่น้องขึ้นมาแล้วจ้ะ ทีมลงเบิ่งพัดบ่ตะกล่อง
กล่องมาพัด มันเป็นบอลน้ำเพิ่นไหลนะ
พัดบ่ อยู่บ่
อยู่
อยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นมีอันนี้เด้เพิ่นมี อันเงาไม้บังเพิ่นไว้อยู่ เอา ว่าสิโชคสิมานบ่จ้ะกะทาลุ้นนำกันจ้ะ พี่น้องพี่น้อง กระปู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 ตะกล้องตะกล้องใช้ตะกล้องลบลบผุดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ่ทันเนาะโอ๊ย
เอาเบิ่งตะกล้องเอา
ต้องสิได้เปลี่ยนบอนใส่ไหม
สิวางลงนี่จ้ะ
ฟังลงนะฟังลงเบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ น้ำลึก
อุ้ย
<laughs> นี่ละมุงแต่ง <laughs> มุงตะปีกายจ้ะโอ้อันท่วมไก่จุ่มน้ำแล้ว
เป็นหยังโอ้บ่ได้ยกขึ้นหมดอัน ได้ยกขึ้นหมดตุ่มครับพี่น้อง
โอ้ต้นไม้ล้มขนาดเนาะ ฟังผลเมื่อหน่อยก็หาเห็ดเด้อจ้ะเป็นเห็ดผึ่งฟังนะ อยู่บ่ เอียงเอียงปานนี่ หาแนวผูกไว้
ปู
นี่ตะกล่องลงไปใส่จ้ะมันหก เบิ้งวันนี้สิมานบ่ แต่ว่าเห็ดก็ได้แกงกันเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
หาแนวใหม่ๆเบิ่งจ้ะเห็ดบ่ออกต่อไปนี่ก็คือสิเป็นใส่ตุ่มเด้อจ้ะ เสียงนกของ น้ำยังอยากหลายจ้ะ คือ รอบที่เฮามาใส่ตะกี้น่ะน้ำบกเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม ฝนตกดูคือว่าแล้วได้ไม่ไหนเนาะ
แม่นจ้ะ ปีนี้ฝนดีแฮง ย่างกลับ มาเบิ่งหลังนี่จ้ะ ขากลับเด้อจ้ะปลาก็มาตอมอยู่จ้ะแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเข้าบ่เพิ่นจ้ะ ปลากอกลางมาแล้วพี่น้องเห็นอยู่บ่เพิ่นลอยอยู่เพิ่นจ้ะ นี่ก็ใส่มุ้งแล้วล่ะจ้ะก็สิได้ย่างกลับไป พักกินข้าวก่อนจ้ะแต่ว่า ทางกลับนี่ก็มีโฮมเฮ็ดกออยู่จ้ะสองโฮม มีหน่อยสิพา แวะเบิ่งโฮมเฮ็ดกอก่อนจ้ะจะสิพากลับ สิทิมไว้ประมาณ20 นาทีนี่ล่ะจ้ะ บ่ทิมโดนเด้อจ้ะ กะถารอลุ้นนำกันจ้ะว่า ใส่หมงสิมานบ่ แต่ว่าตอนนี้เราไปเขาเบิ่งโฮมเฮ็ดกอกันจ้า นั่นพี่น้องจ้าแม่หน่อยกำลังสิว่าพาไปเบิ่งเฮ็ดกอจ้ะ ผัดมาเพาะเห็ดปวกเนาะตะกล่อง
แม่นครับผม
โอ้ย ทางพี่ตะกล่อง ตะกล่องเพิ่นว่าถ้าเฮาเพาะเห็ดปวกสิเฮ็ดจังไดเพิ่น เพาะอีดีจ้ะ เห็ดกอก็เพาะอยู่จ้ะ เอาใหม่ออกก็
ใส่ตุ่มกำลังแล้วเนาะไม่ได้เนาะ
แม่นจ้ะใส่ตุ่มกำลังแล้วกำลังสิพากันไปกินข้าวเนาะ
แม่นครับผมกินข้าวแล้วก็ สิพากันยามนะครับพี่น้องแต่ว่าก็มานปูไปแล้วตัวหนึง
จ้ะ โอ้ย เพิ่นอยากบ้านแม่จ้ะ เด็ดบานเข้าอันนี้เอาเลย คือแต่ว่าบ่เห็นไปหนามาหลังเนาะแต่ก็
แม่นครับผมออกแต่บอนนี้เนาะ
แม่นจ้ะ นะมองที่เท้าหลังต้นพ่อออกนี่ แต่ว่ากระดองงามกว่าเขาเก็บเมื่อวานเลยจ้ะ โอ้ขาเป็นยาวอยู่ได้นี่ที่จริงเนาะแต่ก็ ตัดออก
แม่นครับผม ออกเป็นจากบ้านเลย
จ้ะ พี่จุ่มหนึ่งทาง บ่เห็นไปหนามาหลังเนาะ ขอคือแท้เป็นไงอ๋อแต่ก็ ถือว่า หมานอยู่จ้ะ ขึ้นมา ขึ้นมาขาเพิ่น เห็ดปวกขาวดอเห็ดปวกน้ำแกง
แม่นครับผม
ไปเอาเห็ดกอเฮาบัดนี้ กอแดงจ้ะ
แม่นครับผม
บาน ไม่ได้มาก็บานบานบาน หมันเทิงเห็ด
มัน
เทิงปลาแล้วมื้อนี้
ปลาย
แหลก แหกมันสิเป็นจังไดตะเกาะ ใส่เวลาใส่บ่ดนเนาะ
มันเป็น แม่นครับผม
ก็สิมีหลังถือกหลังบ่ถือกแล้วมิวหน่อยวะ สิได้
กองผูกไว้เพิ่น
เปล่ากลับ อยู่จ้ะ เป็นจังได จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ว้าว
นี่เหรอ
ปลา มา สะสมไปเรื่อยๆจ้ะ เบื้องเบื้อง <laughs> เป็นปลากลางหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
กับปลาซิวเขาก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะตะกองเนาะ
ชื่อเขาก็มีเนาะ แม่นครับผม
จักหน่อยน้ำบกพุ่นจ้ะน้ำเทิงๆผู้นั่นเริ่มลดเริ่มอันนี้ปลาเพิ่นก็สิเริ่มลงมาจ้ะ
ตอนนี้น้ำทั้งคู่ยังไหลเนาะไม่หน่อยเนาะ
แม่นจ้ะไปลุ้นกันหลังต่อไปจ้า หลังที่สองตะกอง
ลองดูนะ
กับปูจะพี่น้องเพิ่นกำลังสิเขา ย่างเข้าไปตะกอง ผมยกเร็วๆว่ะ เขาแล้วว่ะ
ออกไปเลย
ปู ระวังขาดด้วยตะกล้อง กระปูไปใส่อีกตัวหนึ่ง
ออก
ออกบ่
แม่น
อ่ะออกก็บ่เป็นหยังจ้ะไปใส่อยู่ฟัง เอาปูออกก่อนเนาะตะกล้อง
แม่นครับผม
ที่แรกน่ะที่จริงเดี๋ยวเพิ่นสิเข้าสามเนาะ
แม่น
เฮามายกเพิ่นขึ้นก่อนเพิ่นก็ แล่นออกไปเลยจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้ามีเวลาหลายๆเฮาก็จึงถิ่มไว้เพิ่นดนๆกว่านี้จ้ะ
แม่นครับผมต้องกลับไปตากข้าวอีกพี่น้อง
จ้ะแดดกำลังออกล่ะ นี่ มัดไว้ได้ตะกร้อง สองจ้า
นี่สิเป็นปลาบัดนี้
ปลากั่ง
ปลากั้ง
มกเนาะตะกร้อง
แม่นครับผม
นิดหน่อยว่ะ
ชื่อเขาก็มี
จ้ะ จืมกัน หมุงเขาก็บ่ค่อยดีปานใดเดะนี่
หมุงเก่าเนาะ
อาจสิมีขาดแนก
สิได้ ซื้อใหม่ครับพี่น้อง
นั่นปลากังจ้า ลุ้นกันหลังต่อไปจ้า หลังที่3จ้า
ปลาเขาให้อยู่บน
หลังนี้บ่เห็นปูเนาะแต่ก็
แม่นครับผม
โอ้ย จะแม่นหันหลังมาใส่ สิคือบ่จะมีพ่อโตบ่ล่ะคือมิดแท้ อ้าวเป็นปลาซิว ปูบ่มาเนาะหลังนี้
แม่นครับผมเพื่อกำ
จับออก
ยิบออกเอา
ใส่ตาเลยเด้อจ้ะ
แต่ตัวใหญ่อยู่นี่ตัวนี้
จ้ะ
ก็ได้มกปวดนะพี่น้อง
<laughs> รุ่นอีกเพราะว่าเขาได้มาแค่เก่าหลัง
แม่นบ่อนนี่น้ำเพิ่นไหลแห้งอยู่นะครับพี่น้อง
จ้ะ แนมบ่เห็นโตปลาเลยเนาะทีมแบบเสียงๆเลยจ้ะ
แม่นครับ
ไปลุ้นกันอีกจ้ะ
เป็นยามไป3หลัง
จ้า
แล้วอีก6หลังคนนั้นไม่นานเนาะ
แม่นจ้ะ ลุ้นเบิ่งหลังนี่อีหยังตะกล่อง
อุ้ย เอียนตัวใหญ่หนึ่ง
ฮะ
เอียน
เอียนหรืองู
เอียนนิดหน่อย
โอ้ ถ้างูแม่หน่อยบ่เอาเด้อเอ้ย
เอียนอีหลี
เอียนก็เอามา ป๊าดตะกล่องเพิ่นสิออกได้นั่น
บ่มีทางออก
ปู ปลาไหลไงจ้า ป๊าดเด้อแม่หน่อยท่านสี่หมานเอียนเนาะตะกล่อง
แม่นครับผม
เกือบแม่นเอาใส่สอบแบบบ่ได้จ้า ไปเบิ่งดุนหลังนี่ กันเบิ่ง
เป็นหลังที่หา
จ้ะ ตะกล่องไป มีหยังบ่ มีอะไรไหมกระปูบ่ตะกล่องเห็นแต่ท้องเพิ่นนะ
โอ้
กระปู
อุ้ยปูมีแต่ตัวใหญ่ๆไม่น้อย
ฮะ
ปูมีแต่ตัวใหญ่ๆเรือมีแต่กระปูสองตัวมั้ง
ป๊าด <laughs> ปูสอง อ้าว
แม่นครับผม เอาเกาะ
ปูสองจ้า
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ป๊าดแม่นจ้ะ ที่หลักๆก็คือปูแหละจ้ะเป้าหมายของเฮาเพราะว่า น้ำเพิ่นยังหลายปลากะสิบ่ทันอันนี้ปานใดเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนี่
นี่เด้อ เอาใส่เลย
เนี่ยอยู่ไหนทุกคนเปิดปากตรงตะกอง
เอาใส่
ก่อน
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่เนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับท้องตัวนี้ตัวใหญ่เป็นปลาคอกังสำหรับแต่ปลาคอกังกับปูเนาะ
จ้า
ซิ่วเขาก็บ่ทันหลายตัวก็บ่ทันใหญ่ครับมีอยู่
ตัวหันใหญ่
แม่นนี่อยู่ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ สิใส่มือตะกล่องได้นี่
โอ้ยน้ำออกจากเกือบหมด เอ้ยเอียนใหญ่บ่หันแม่หน่อยจนขนลุก
เฮ้ย
ที่แรกสิเอาใส่ถุงเอาใส่บ่ได้นะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผมถุงหน่อย
<laughs> ถุงหน่อย อ้าว ใส่ไปเลย กระปูกับพัดแล้ว นิดหน่อยอยากพัด กับไปจีโอ้โอ้ระวังเด้อระวังเด้อลงน้ำลงน้ำ
ติดจิเลยพี่น้องติด
ติดขาเพิ่นเนาะ
นี่
ไปซีเนาะปูเฮา
ต้องสำคัญ สี่โต
แล้วอีกจักหลังหมองเฮาบัดนี้
เหลืออีกอยู่
สี่
สี่
สี่หรือสามสี่เนาะ
ครับตัวนี้เป็นรังที่หา
จ้ะอ่ะ อีหยังอ่ะปลาคอกังบัดนี้ลายบ่แม่นเสือ เปิดติละตะกล่องบ่เปิด
เดี๋ยวกล่องอันนี้เพิ่นลงอยู่
บ่ เย็นห้องบ่ ห่วยตกใจเบิดว่าจะเลื่อยออกมา
โอเคนะ
จ้ะ
เป็นมกแล้วล่ะ
ไปลุ้นน้ำกันอีกจ้ะ มิวหน่อยใส่เองจ้ะไปเบิ่งเบิ่ง ถือยังบ่ตะกล้อง บ่มีหยังเลยบ่
มีอยู่
มีหยัง มีปูมีปลา
เดี๋ยวทำเบิ่งก่อน ปูกับปลา
โอ้ถือกี่ตัวนี้มิวหน่อยที่โอ้
เอ้า
มุงพับ เอากระปูสองตัวนี้ตะกล้อง
แม่นสองโตครับ
นั่น
เกลือหมุงพับ
อู้เอียนบนเหลือในสอบตะกล้อง อ้าวปาดโครงไก่ยางไง
แม่นครับผมไปไม่ไหนไปใส่คุณ
เป็นแฟนเนาะ
แม่นครับผม
หลังนี่ก็เป็นปูสองเนาะ กับปลาคอกังคือเก่า
อยากใส่ออกแต่ละ
บ่ตายดอก เดี๋ยวรอบหน้าเขาสิได้หาแนวใส่ดีๆ
เอาอันนั้นมาใส่ ถุงแยงเนาะ
ไอ้แม่นเอาถุงแยงมาใส่
มันขึ้นมาพร้อมกันสองโตที่ละ ตัวหนึ่งใส่มือตะกล่อง
โอ้ย เอ้ย ดี ใส่ลูกใส่ลูกเพิ่น จังซี่แหละจ้ะวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
หาอยู่หากินจังซี่แหละจ้ะ
เบิดยามเฮ็ดกันนี่นะพี่น้อง ใส่ตุ่ม
เบิดยามเฮ็ดก็ตามฤดูกาลจ้ะ
ใส่เหรอ
ก็บ่แม่นว่าสิอันนี้จนเพิ่นสูญพันธุ์เพิ่นบ่สูญพันธุ์เนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าเฮาก็หา
เฮาก็เอาซ้ำเพราะเฮา
ได้กินเฮาก็
ได้กินก็พอครับพี่น้องบ่ต้องใส่เอาเพิ่นหลาย
จ้ะ เพิ่นมาเขาเองเพิ่น <laughs> แต่เพิ่นมาเขาเองเพิ่นว่าเฮาหาแนวมาหลอก
คันเฮาบ่หาเฮาก็บ่
<laughs> ฮะ บ่หาก็บ่ได้กินเนาะ
แม่นครับผมคันเฮาสิซื้อหลายเฮาก็
ห่วยซื้อหลายก็บ่มีเงินจ้ะ
บ่มีเงิน ซื้อบ่มีทุนแบบนั้นนะไม่ได้เนาะ
จ้ะ
ของก็ราคาแพง
ตัวนี้ออกได้บ่ตะกล่อง บ่แม่นสิได้หยิบออกบ่
ฮะ ได้อยู่ตะกล้อง มีแต่ปลากัง
ปลากังจ้ะ ถ้าเป็นลำหัวใหญ่ๆนี่แม่หน่อยว่าปลากังแห่งศิลาเด้อแต่ก็
แม่น แต่ว่าหวยในน้ำก็ยังหลายคือกันนะพี่น้อยเนาะ
จ้า ก็ปูหินเด้อแต่หวยบ้านเฮาแต่หวยทางอื่นก็เป็น
ปลาขอกลางลงไปนะ
ถ้าหวยผู้ก็สิเป็นอันนี้อยู่เป็นปูขนปูตามนี่เนาะ
แม่นครับผม
ปลาก็สิ เบิ่งอย่าบังตะกล่องยับออกแน่เออนั่นล่ะ
เห็นอยู่ปะ
เห็นอยู่
เดี๋ยวตะกล่องปลดกัน ใช้ละมาไป
จะคล้องตัวใส่ บ่เห็นปูเนาะหลังนี่
บ่เห็นครับผม
เป็นอะไรโอ้ย
ปลากลางน้อย
ปลากังน้อยก็ปลาซิวจ้ะ ตอนเห็นลอยมานั่นตัวใหญ่กว่านี้เด้มือหน่อยทายอยู่ โอ้ยเอา ใส่กันไปเรื่อยๆจ้ะ เบิ่งตะกล่อง อยากสั่นแน่จ้ะ บ่เห็นปูเนาะ
ไม่เห็น
ปกติบ่ผาดเด้หลังนี่ ปลายังไงตะเกาะ
ปลาซิว
ปลาซิว
ซิวเข้ากับ
<laughs> โอ้ปลาซิวกับปลาคอกังเนาะ
ปลาอันนี้ แม่น มันบ่หลาย
นี่นะ
หลายก็เอาครับพี่น้อง
อะไรก็เอาจ้ะโอ้
โอ้
นี่ละ
โอ้ยเดี๋ยวตัวใหญ่เพิ่น
ปลาซิวเขา
แม่น
อุ้ยเพิ่นจะสิออก
ผมออกไปแล้วพี่น้อง
เพิ่นขาดน้ำแน่เด้
มันใส่หมองเก่านี่
ห่อนๆกับผ้าลงน้ำจังสิละจ้ะ
โอ้
อุ้ย
ได้ใส่นี่เด้นะไม่นายเนาะ
แม่น <laughs> งามก็งามคักเนาะตัวถือตัวเพิ่นใหญ่ตัวเพิ่นงามจ้ะ
มาแล้ว
ไปหลังสุดท้ายได้บาทนี่ไปลุ้นกันเบิ่งว่าสิ
เขาบ่เนาะ
ถือหยังเนี่ยสิเขาบ่จ้ะ แนมลงไปก็เห็นปูจ้ะแต่ว่าอยู่สั่นแห่เนาะแต่ก็
ไม่นายซื้อไหม
ลงดีๆเอาสอบมาให้แม่หน่อยลงไปเอาขึ้นมาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่ง ปูอยู่ทางนอกบ่คุบได้บ่ ได้อยู่บ่แต่ก็
เพิ่นสู้เพิ่นสู้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นสู้นะ เพิ่นก็บ่ยอมปล่อยโครงไก่เนาะโครงไก่เพิ่นลอยขึ้นมาติดทางหลังหมงจ้ะ
นี่เอาไปแล้ว
จักโตตะก้อง
โอ้ ไม่น้อย
ปาด ตุ่ม ตุ่มงับหรือตะกองงับ ตะกองงับ
แล้วก็งับเอง
<laughs> เพราะว่า ถือหลายตัวอยู่บนนั้นปาดกระปูจักตัวตะก้อง ปุ้ย
ตีโต ตัวคอตั้งตัวนี้
นะเขาจะเอาขึ้นมาใส่พี่เนาะดักมุมดักขอเพิ่นเนาะ
นี่หุ่น โอ้แต่มันนี่เวลาใส่โดนก็นี่นี่ได้นี่นี่
แม่นจ้ะ
ปลาเต็มเลยพี่หน่อย
เอาขึ้นมาขึ้นมาอุ้ยพี่น้องจ๋ากระปูจ้าหลังนี่ เอามาใส่ถุงใส่ถุงปาด แม่ปู รอบนะเขามาใส่ปีกายนี่ก็ได้ตัว
ซ้ำนี่แล้ว
ใหญ่ๆเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
ใหญ่คักใหญ่แน่
ติดอันนี้เพิ่นขาดแล้วเนาะมุง
แหงแต่ห่างอยู่ <laughs> เอา
ออกได้บ่ละบัดนี้
ออกได้แต่ว่าต้องเปิดถุงก่อนที่ล่ะ
ติดขาติดขา
ถ้าเฮายับขึ้นมา ใส่เถิงๆแน่เนาะไม่หน่อยว่ะ
ก็ไต่ออกแล้วนิดหน่อย ถุงหน่อยใช่
จังว่า นี่จ้ะ3ตัวอยู่ตรงนี้
ไปเลย ไปได้ไปได้ไปได้
โอ้ย
มันจะไต่ออก
อ่ะ มีอีก แล้วนะ ตัวหน่อยเพิ่นก็สิแห้งหน่อยก็ตัวใหญ่อยู่
เรือท่านต้องคันลงเรื่อย
เห็ดปวกน่าจะเป็นพรให้เนาะ
แม่นครับผม
ก็บ่ได้เลาะนำแล้วจ้ะถ้ามีเวลาหลายกว่านี้แม่หน่อยก็สิเลาะอยู่
ต้องฝ่ามัดไว้ไม่ซั่นเพิ่นออก
กระปูเฮาได้เป็น10เนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม เอาไปพัดพี่น้อง
10 ตัว ไปผัดปูผัดผงกะหรี่
แม่นครับผม
เสียบอยู่เด้
ไปมุงสิคาน
เสียเวลาออก เนาะ
ว่าเพิ่นมาเกาะนำมุงเฮา
จ้ะ หาไก่ๆกะพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
แม่นครับผมห้วยบ่แม่นอันนี้มันไม่น้อย ตะกล่องจับออกจากตัวเลย
2
แม่นหาตัวบ่
4หรือหาบ่
มีตัวน้อยเลย
อีกตัวหนึ่งแล้วก็มี ปลาคอกั้งตัว ใส่กำลังงามเลยเนาะปลาคอกั้งก็ได้
แม่นครับผม
ตะกล่องถุงหล่มถุงหล่ม
ต้องมัดปลาไปอยู่
จ้ะ โอ้นะอ้าวแล้วเมื่อฝากลูกสายแล้วมื้อนี้
เป็นปูครับมั้ง
จ้า
เป็นปลาอุ้ยปลานี่ตัวนี้ไม่น่อย ปลาขาว
ปลาขาว
ขาวมน
เป็นหลังสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวก็ไปสรุปผลงานกันจ้ะ
แม่นครับผม นี่ เป็นปลาขาวมนนะไม่ไหนเนาะ
แม่นจ้า
ปลาขาวหางเหลือง
มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ อันดับแรกเฮาก็นำหาเห็ดก่อนเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
มาพอเห็ดปวกตอนใส่ตุ่มจ้ะถ้ามิวหน่อยมีเวลาหลายมิวหน่อยสิเลาะน้ำฟังห้องอยู่จ้ะมิวหน่อยคิดว่าสิมีเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับ
นี่ผลงานใส่ตุ่มเฮาก็ได้อีปูแล้วก็เอียนใหญ่ตัวหนึ่งเนาะ
ประมาณ 10 ตัวเนาะ
เอียนใหญ่ตัวหนึ่งนั้นอยู่ในสอบจ้ะตัวนี้ก็จะเป็นปลาจ้ะ
ว่า
ปลาคอกังกับปลาซิ่วเขาปลาขาวแล้วเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผมก็ได้มกเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่าช่วงนี้น้ำยังหลายก็สิเป็นกระปูจ้ะพี่น้องผลงานโดยรวมของเฮา ก็ถือว่าหมานจ้ะแล้วแรงเนาะตะกล่องเนาะ
ถือว่าหมาครับผม แม่นครับผม
<laughs> ไปจ้าแม่น้อยสิพากลับบ้านจ้า ผลงานของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
ใส่หม่งกะหมานได้ เอียนได้ปูได้ปลาจ้ะแล้วก็มาหาเห็ดนี่เฮาก็หมานจนเต็มตาเนาะตะกล่องเนาะเห็ดกอแดงเห็ดปวกจ้ะเห็ดเพิงไข่ดอกนึงเพิงดำดอกนึงขาลาย 3-4 ดอกเนาะ
แม่นครับผม
โดยรวมก็ถือว่าหมานจ้ะหลังจากที่บ่ได้เข้าป่า2มื้อแม่น้อยก็สิพากลับบ้านจ้ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนำแน่เด้อจ้ะก่อนสิกลับบ้านแม่น้อยก็ขอขอบคุณจ้า ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้า
บรรยากาศตอนนี้ก็ครึมๆนะไม่น้อยเนาะเหมือนฝนลิ่นหรือเปล่าไม่น้อย
บ่ฮู้จ้ะเอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม